บทที่ เจ็ด กวีในกลางวัน กวีดักพบกวินที่ห้องนอนของกวินหลังอาหารเช้า เพราะถึงยังไงน้องชายคนนี้ก็ต้องไปทำงานตามคำสั่งของพ่อกรภพ พี่มีไร วันนี้ก็อยู่กับโดนัทไปก่อนนะ อะไรพี่ไม่ได้ไม่ได้ โธ่ กวินหนีการสนทนาไปนั่งบนเตียงนอนอย่างไม่สบอารมณ์ ที่กวีได้คืบจะเอาศอก เรื่องของโดนิสากวีหยิบกล่องคอนแทคเลนส์และแกว่งไปมาบนนิ้ว แกรู้ไหมว่าวันนี้คุณกวิน ท่านประธานฝ่ายการตลาดต้องไปเจรจาเพื่อการต่อสัญญาอีกครั้ง กวินหันขวับมองแน่ผู้พูด เขาเข้าใจดีว่าพี่ชายฝาแฝดของเขาต้องการสื่ออะไร เพราะถ้าหากวันนี้เขาเป็นผู้ไปเจรจาตามคำสั่งของพ่อ มันต้องไม่สำเร็จแน่นอน ตัวเขานั้นยอมรับในความสามารถที่ยังมีไม่ถึงของตนเอง ในการบริหารงานของบริษัท ชายหนุ่มถอนหายใจอย่างหมดอาลัยตายอยาก กวีดึงตัวกวินให้ลุกขึ้นต่อหน้ากระจก และจัดแจงให้ทั้งสองสลับบทบาทอย่างแนบเนียน กวีใส่คอนแทคเลนส์และแต่งชุดทำงานของกวินออกไปทำงานที่ผู้เป็นพ่อสั่ง ส่วนกวินทำหน้าตาให้สดชื่น สวมแว่นตา และใส่เสื้อผ้าของผู้พี่ที่ทิ้งไว้ให้ เฮ้อ เอาวะ ก็ดีเหมือนกัน กวินนึกในใจ เพราะทั้งเรื่องงานที่ไม่เอาไหนของเขา และอยากรู้อาการของหญิงสาวที่ถูกเขาทรมานเมื่อคืนอย่างโหดร้าย ชายหนุ่มเดินไปยังห้องปีกซ้าย ซึ่งตอนนี้กลายเป็นห้องของกวีและโดนิสาโดยสมบูรณ์ เขาเข้าไปและปิดประตู สายตาสอดส่องมองหาพี่สะใภ้ที่บอบช้ำไปทั้งตัว ห้องถูกทำความสะอาดไปเรียบร้อย เหลือเพียงรอยเลือดจางๆเกรอะอยู่หลายจุด บนที่นอน โดนิสานั่งที่ขอบเตียง และพยายามทายาให้ตัวเอง คุณเจ็บไหม กวินในร่างกวินถามด้วยความเป็นห่วง ทำให้โดนิสาถึงกับสะดุ้งหันมามองต้นเสียง ด้วยแววตาวิตก ค่ะ เออ ไม่ค่ะ หญิงสาวพูดผิดผิดถูกถูกและหลบตา กวินรู้สึกผิด จึงถอนหายใจและนั่งลงข้างๆ มา ผมช่วยทาให้ ไม่เป็นไรค่ะ เอามา เดี๋ยวนี้เลย กวินแยงยาแก้ฟกช้ำมาทาให้กับโดนิสา ตัวเขาเองรู้สึกผิด และไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมต้องทำอะไรที่โหดร้ายเช่นนั้น หรือว่านี่อาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ยามที่รู้สึกโกรธ และจวนตัวอย่างไม่มีทางเลือก หรือไม่ก็มิอาจรู้ได้ เขารู้เพียงแต่ว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป เขาจะถอยหลังไม่ได้อีกต่อไป โอ๊ย เจ็บนะคะ โทษที กวินพูดห้วนๆตามสไตล์ของตัวเอง โดนิสาแอบมองชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีอย่างไม่เข้าใจ เพราะครั้งที่อยู่บนโต๊ะอาหารเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ตัวเขายังดูสุภาพและอ่อนโยน อึ้ง หรือเป็นนิสัยเฉพาะตัวของชายคนนี้ ที่ต่อหน้าคนมากมายก็อีกอย่าง อยู่ในที่ส่วนตัวก็อีกอย่าง โดนิสาแอบคิดไปต่างๆ นานา ในขณะที่สายตาของเธอมองชายหนุ่มที่กำลังทายาบนเรียวขา จนได้สติ หญิงสาวก็ขยับขาและดึงกระโปรงมาคลุมไว้ เธอยอมรับว่ากำลังกลัวชายคนนี้ ชายที่เป็นสามีได้วันเดียว คุณกลัวผมเหรอ ไม่ค่ะ ฉันแค่ตกใจ ยังไงเหรอ คือคุณดูเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ฉันคิดว่า กวินได้ยินดังนั้นก็รีบลุกขึ้นและหันหลังให้หญิงสาว โดยกลัวว่าความจะแตก จนต้องรีบตัดบทในที่สุด เดี๋ยวผมจะไปหายาแก้ไฟและแก้อักเสบมาให้ คุณพักผ่อนก่อนนะ ชายหนุ่มรีบเดินออกจากนอกห้องไปทันที ปล่อยให้หญิงสาวมองตามอย่างงงๆ เอามา เดี๋ยวนี้เลย กวินแยงยาแก้ฟกช้ำมาทาให้กับดูนิสา ตัวเขาเปรียบเทียบความรู้สึกของตัวเอง ที่ต่อหน้ากวินว่าเป็นอย่างหนึ่ง แล้วพอมาอยู่กับหญิงสาวก็อีกอย่าง กวินไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมต้องทำอะไรที่โหดร้ายเช่นนั้น หรือว่านี่อาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ไม่รู้ เขารู้เพียงแต่ว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป เขาจะถอยหลังไม่ได้อีกต่อไป เขาถอนหายใจและเดินออกจากห้องไปหาป้าออน ป้าออนครับ ขอยาแก้ไฟและแก้อักเสบให้โดนัทเขาด้วยนะครับ ได้ค่ะคุณวี อ๋อ คุณวีคะ มีแขกมาหาคุณวินค่ะ รออยู่ริมสระน้ำ ครับ ขนาดป้าออนแม่บ้านที่ดูแลพวกเขามานานตั้งแต่แม่บังเกิดเกล้าจากไป ก็ยังไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างสองพี่น้องนี้ได้ เพราะความที่เหมือนกระทั่งเสียงพูดทำให้ชายหนุ่มถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพียงแต่ต่อไปนี้เขาต้องระวังให้มากขึ้นเท่านั้นเอง สวัสดีครับ เออ วิน อ้าว คุณวีเองเหรอคะ น้ำเสียงแสดงความผิดหวังของสาวสวยที่ยืนรอแฟนหนุ่ม ตรงริมสระน้ำ ประกายดาว หันหลังมาตามเสียงของชายหนุ่ม แต่ก็ต้องผิดหวังที่เจ้าของเสียงกลับเป็นกวินในร่างของกวีทำให้หญิงสาวฮุบเสียงน่าสลดทันที กวินกลืนน้ำลายเลยอึกใหญ่ เพราะเขาเองก็เกรงว่าประกายดาวจะจับผิดได้ แต่สุดท้ายก็ยังแยกความแตกต่างระหว่างเขาและกวีไม่ออกอยู่ดี เออ ครับ วินไปทำงานครับ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชายหนุ่มยิ้มและเดินหันออกมา แต่ประกายดาวกลับเอามือถือโทรเข้าสายของกวินทำให้โทรศัพท์ของกวินดังขึ้นตรงนั้น ชิบหายแล้ว กวินตาเบิกโพลงเมื่อเห็นสายโทรเข้าเป็นประกายดาวที่ยืนอยู่ใกล้ๆ และตอนนี้ประกายดาวก็หันมามองกวินตัวปลอมกำลังละล่ำละลักเมื่อเห็นสายโทรเข้า ชายหนุ่มรีบแก้ไขสถานการณ์โดยการหันมายิ้มแก่ประกายดาว และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแบบนายกวี ผมขอตัวไปคุยงานก่อนนะครับ กวินในร่างกวีใจตกไปอยู่ตะตุ่ม เขาแอบอยู่หลังบ้านที่ไม่มีคน รอก่อนกว่าประกายดาวจะวางสายไป ชายหนุ่มถอนหายใจเฮือกใหญ่พลางหลับตานึกถึงแฝดผู้พี่ ไอวี นี่แค่ไม่ถึงสองชั่วโมง กูก็เครียดจนจะบ้าแล้ว